เครื่องบินอะ take off แต่หนูอะ take care นะคุณพี่นะ
เนี่ยน้องสาว enjoy สุด
แต่น้องสาวเป็นคนขับนะ
โอเค
มีอะไรต้องเตรียมตัวก่อนไหมคะ
คุณพี่บอกให้หนูขึ้นได้เลยเฮ้ยเสียงดาว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ขึ้นแบบนั้น
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ขึ้นแบบนั้น
อ๋อเหรอ
พอพาขึ้นไปแล้วจะออกอาการนี้ไหมผมจะได้เตรียมใจครับ
อ๋อคุณพี่
ยิ่งกว่านี้ค่ะ ยิ่งกว่านี้
คุณพี่บอกไม่เป็นไรคุณพี่ไม่เห็นแต่ชาวลพบุรีเห็นค่ะ อุ้ยหนูสั่งไอติมกินได้ปะขึ้นไปแล้วหนูสั่งไอติมกินได้ไหมคะ
ได้ครับต้องรีบกินหมดเพราะไม่งั้นมันจะมาเผื่อคนหลังด้วยครับ
ไปละถ้าหนูดื้อหนูจะโดนอะไรไหมคะคุณพี่ เด็กดื้อจะโดนอะไรคะ
ขณะนี้บัตรเครดิตของท่านได้ค้างจ่ายเป็นจำนวนสามเดือน
ใส่เน็ตดีๆสิ
อ่ะแล้วใส่ยังไงอะ
วันนี้เดี๋ยวใส่ให้
ไม่ใช่ใส่เน็ตนะใส่หน้ามึง
เดี๋ยวใส่ให้ เดี๋ยวเอฟดูแลให้
โอ้ย คุณแม่คุณพี่ หนูโดนแกล้งหนูเป็นชาวชาวปากีเซียงแล้วว่าคุณพี่ ปากีเซียงฝรั่งเศส
ขึ้นไปแล้วเราจะคุยกันแค่สองคนนะครับ
มึงเว้ยคุณพี่บอกว่าขึ้นไปแล้วเราจะคุยกันแค่สองคนคุณพี่
มันหวาดเสียวในเลเวลไหนคะ
มีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบอะครับ
ได้ค่ะหนึ่งแล้วกัน
หนึ่งก่อนใช่ไหมอ่ะแล้วเขาไปบอกข้างบนนะ บางคนแบบว่าเอ้ยชอบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนกระโดดหอ
อ๋อถ้าเคยกระโดดหอเคยค่ะเพราะว่าเรียนรดอมา อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าเรียนในดาลีค่ะ ค่ะ
เครื่องบินอะ take off แต่หนูอะ take care นะคุณพี่นะ ไม่มีใครสนใจกูเลย
เมื่อกี้พี่เขาลองพาฉันวิ่งไปแล้วรอบนึงอ่ะเพื่อจะได้ test ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วฉันก็ record ไปแล้วอ่ะฉันว่าแค่นี้มันน่าจะได้ภาพแล้วป่ะ
แม่แม่แม่ยังไม่ขึ้นเลยนะ
เพราะว่าภาพบนฟ้ามันเป็นภาพไกลๆมันไม่เห็นหรอกว่าเป็นฉันนะหล่อน insert คนอื่นเอาก็ได้
ตื่นเต้นไหม จะขึ้นแล้ว
นิดนึงตื่นเต้นแต่ไม่ได้ตื่นเต้นที่จะได้บินนะตื่นตื่นเต้นที่จะได้คุยกับพี่เขาสองคน ดูเลย
งั้นไม่ยุ่งแล้วนะไปละ
อ่ะแป๊บนึงเมืองตากูจะเป็นต้อแสงแล้ว
น้องสาวเป็นยังไงบ้าง
แม่บัตรประชาชนกูปลิวไปนู่นแล้วค่ะ หยิบมือถือหยิบปืนประชาชนไปเลยค่ะ
ผู้โดยสารเมาเรือ
วิ่งไหม
ผู้โดยสารเมาเรือผู้โดยสารมองซ้ายมองขวามองโทรศัพท์มือถือผู้โดยสารเมาเรือแต่วิวเวอร์มากเวียนจนเสื้อในหลุดแล้วเนี่ย
ไปทำอะไรกันแล้วไลฟ์คืออะไร
อะไรนะ
ไลฟ์อะไร
ไลฟ์ก็ไม่รู้ก็ไลฟ์ไปเรื่อยเริ่มต้นขึ้นไลฟ์ปุ๊บมองโทรศัพท์ปุ๊บเงยขึ้นหน้าขึ้นมาอีกทีอ้าวเลยเข่าตรงนี้ไปแล้ว
เธอแล้วเหมือนแป๊บนึงเหมือนมาเที่ยวกับแฟนเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนมาบ้านเกิดแฟนอ่ะแล้วพอไปปุ๊บแล้วก็แบบตรงนี้เป็นทุ่งดอกทานตะวันนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นบ่อนะเหมือนแบบเหมือนแบบแนะนำให้รู้จักว่าตรงนี้คืออะไรบ้างอ่ะมึงโอเคจะได้ลงแล้วมันก็ feel แบบคลื่นไส้นิดนึงอ่ะเนาะ
เออ เออเออแล้วไงไง
ปุ๊บพอวนมาปุ๊บ เดี๋ยวผมพาไปดูพระนะครับนู่นวนไปนู่นเลย
อุ้ยไปไหว้พระก่อนอีก
เออไอ้กูก็แบบมึงเข้าใจไหม
feel แฟนเนาะ
เออมันก็คือคลื่นไส้นิดนึงลงถ้าลงก็ดีแต่ว่าเออแบบก็แบบ ไม่อยากจะขัดใจแฟนน่ะเข้าใจไหมเออแฟนอยากพาไปดูพระก็ต้องฮึบต้องกลืนก็มาแล้วก็วนไปนู่นโอ้ยดีอ่ะแล้ว
เออ
ไม่อยากฟังความข้างเดียวเลยอะ
อากาศ อากาศดีมากเลยอ่ะ
ฟัง ถามพี่เขา
อย่างที่พูดไหมคะ
เอ้ยเห็นไหมวิวมันดีมากเลยอ่ะบัตรประชาชนกูใครเจออย่าเอาไปทำธุรกรรมอะไรนะกูแบบเอ๊ะในนี้มีบัตรเยอะมาก อ่ะนู่นนี่นู่นนี่ขอให้อย่าเป็นบัตรประชาชน
ก็สู้เอากระเป๋าขึ้นไปเนาะ
แล้วก็เป็นบัตรประชาชนจ้าหยิบมือถือมาถ่ายมึงนั่นแหละอีแม่
ตอนนี้อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่
หยิบมือถือเนี่ยคุณพี่บอกเพื่อนมาทางฝั่งขวาครับอุ้ยหยิบมาปุ๊บดึงมาปุ๊บไปปุ๊บกูแบบมองไม่ทันเลยปุ๊บ โอเคไม่แทนที่จะเออเป็นห่วงบัตรประชาชนถ่ายก่อน
เทยเที่ยวไทย